สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็มาเจอกับช่างป้อมอีกรอบนะครับ วันนี้ก็จะมา ไขข้อข้องใจนะครับ เกี่ยวกับเกียร์ของช่างป้อมนะครับ บางคนก็ไม่เข้าใจว่า มันทำงานยังไงทำงานได้จริงหรือเปล่า ก็คือแบบไม่กล้าตัดสินใจที่จะซื้อนะครับ ก็บางคนก็ดูใน YouTube ก็ไม่รู้ว่ามันใช้งานได้จริงไหม นี่ก็จะมาทำการ ทดลองให้เห็นกันเลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ ไม่ต้องพูดมากเลย ก็หลักการนะครับ ก็ ตรงนี้ผมจะแทน กำลังจากเครื่องยนต์นะครับ ก็จะหมุนด้วยมือก่อนนะครับ เพื่อเป็นการเทสให้เข้าใจนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ฝั่งออกไปกำลังนะครับล้อหลังหรือเพลากลางนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวรับแรงจากเครื่องยนต์นะฮะ นี่ก็จะเป็นเกียร์ ตัวคันเกียร์ สำหรับแบบพื้นฐานก่อนนะครับ ลูกค้าที่ได้ไป ก็จะไปดัดแปลงที่ จะให้ถูกใจตัวเองนะฮะ ก็คือ ทางร้านก็ทำแบบเป็นพื้นฐานไว้ก่อนว่าเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนี้ครับ ทดลองเลยนะครับ นะครับ นี่จะเป็น ถอยหลังนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ถ้าไปอย่างนี้นะครับ ก็จะถอยหลัง นะฮะ ถอยหลัง กับเกียร์ปุ๊บ ไปหน้านะครับ ไปหน้า เนี่ยฮะถอยหลังละ นะครับ เราแค่เปลี่ยนเกียร์นะ แต่ก็เวลาจะเปลี่ยนเกียร์ก็ ให้หยุดรถก่อนนะครับ หลักการเดียวกับรถไถเดินตามนะครับ รถไถเดินตามแบบรุ่นเก่านะครับ ต้องหยุดรถก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเกียร์ ถ้าเราเปลี่ยนไปเลยเนี่ย ผลเสียมันจะเกิดกับเฟืองนะครับ ผลเสียเกิดกับเฟืองเกียร์ทำให้แบบ ไม่พังก็รูดนะครับ อันนี้ช่างป้อมยอมรับเลยว่า ต้องหยุดรถก่อน นะครับ หรือหยุดการทำงานของเครื่องก่อนแล้วก็ค่อยเปลี่ยนเกียร์ โอเคครับ เอาสำหรับท่านที่เข้ามาดูใหม่ครับ ก็ตรงนี้ครับ จะแทน กำลังจากเครื่องยนต์แต่ว่าช่างป้อมใช้มือหมุนให้ดูนะครับ เพื่อให้เข้าใจในการทำงานนะครับ นะ หมุนไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ ถอยหลัง ไปหน้าก็แล้วแต่เราจะใส่รอบเครื่องครับ แต่ว่าตรงเนี้ย จะเป็นฝั่งออกอย่างเดียวนะครับ ฝั่งออกไปล้อหรือเพลานะครับ ห้ามต่อกับข้างเด็ดขาดนะครับ เนี่ยครับ นะครับ เดี๋ยวให้ครูนัท มาถ่ายตรงนี้ให้หน่อยครับ ถ่ายตรงนี้นะครับจับถ่ายได้เลยนะครับ ถ่ายตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะทำการ เพื่อนๆเห็นนะฮะนี่ครับ ตรงนี้นะเน้นๆตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลย นะครับ คือเกียร์เวลาเราเปลี่ยนเกียร์ นะครับ มืดไหมผมว่าน่าจะเห็นนะ อย่าโยกเยอะ เดี๋ยว FC จะเวียนหัว นะ นะฮะ เนี่ยแหละครับการทำงาน เราก็ต้องหยุดรถก่อนเป็นธรรมดานะครับ เพื่อรักษาเฟืองไม่ให้เฟืองพังนะครับ ก็คลิปนี้ก็คง กระจ่างนะครับ ขอบคุณครับครูนัท ก็คลิปนี้ก็คงจะ กระจ่างใจนะครับ ก็ทดลองทำให้ดูแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางร้านนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ